สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่เพจแม่มสินจ้า FC บ้านน็อคดาวน์และที่ดินแม่มสิน FC คลิปนี้พาทุกคนมาชมบ้านทรงปั้นหยานะคะ หลังนี้เป็นงานยกเสาสูงขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ระเบียง 1 ห้องครัว ตัวบ้านกว้าง 6 เมตร ยาว 7 เมตร วัสดุเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ รวมหลายชนิดด้วยกัน พร้อมระบบน้ำระบบไฟและก็สุขภัณฑ์ สนใจบ้านนะคะ ติดต่อตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ รายละเอียดบ้านแต่ละหลังมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไป สามารถรับชมได้ในคลิปนะคะ ก็มีให้เลือกชมนะคะ ทั้งคลิปสั้นและก็คลิปยาว หากมีคำแนะนำอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ สามารถติดตามงานได้นะคะ ทั้ง2ช่องทางทั้งทางเพจและ YouTube รอติดตามนะคะว่าคลิปหน้านะคะมีอะไรมาให้ชม แล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณค่ะ